สวัสดีครับวันนี้นะครับรีวิวกับป๋านะครับนี่นะครับ ป๋าดูหนูมานานยัง
นานแล้วครับ
นานแล้ววันติดตามมาเป็นปีถูกใจอะไร
อธิบายง่าย
อธิบายง่าย
เข้าใจง่าย
เข้าใจง่ายดูเลยมาทำครับผมมีโค้ชเขาด่าหนูเยอะแยะไป <laughs> วันนี้นะครับรถป๋าเป็นฟอร์ด เอ็กซ์ แอล ที นะครับเป็นตัวสูงเป็นแนวยางออฟโรดนะครับแต่ป๋าอยากได้นุ่มนะครับอยากได้ทรงสวยก็จัดให้จบๆนะครับถูกใจป๋าเลยเมื่อกี้ให้ไปลองนะครับวันนี้ผมเปลี่ยนยางขยายแหนบให้ป๋าลงมาแล้วก็ยกมือเลยดีกว่าเดิมไหม
ดีกว่าเดิม
มันเป็นยังไง
หนึบดี
มันหนึบดีมันไม่โคลงเคงมันไม่โยนเยงใช่ไหมมันดูดถนนแล้วมันก็กระชับกว่าเดิมใช่ไหมครับพวงลงพวงอะไรมันหนักขึ้นใช่ไหมถูกใจเลยวันนี้
ใจเลย
มาจากไหน
สมุทรปราการครับ
อ๋อสมุทรปราการเอาฝากหน่อยเผื่อใครอยากทำแบบป๋าบ้าง
ถ้าใครอยากได้รถหนึบๆให้มาที่แบงค์ยางซ่าเลยครับ
โอเค นี่ครับอยากได้หนึ่งมาที่แบงค์แองต้าขอบคุณมากสาวนี้ขอบคุณครับนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับ นี่นะครับรถป๋าเป็น เอ็กซ์ แอล ที นะครับตัวสูงนะครับนี่แนวออฟโรดแต่อยากได้หนึบนะครับแล้วก็ทรงหมอบๆหน่อยครับนี่นะครับนี่ จัดให้หนึบๆเลยนะครับนี่นะครับถูกใจป๋าไปนะครับอยากหนึบอยากจบแวะมาแบงค์ยังซ่าครับนี่นะครับรอๆ